ชาติ และกระทรวงมหาดไทย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันสอดคล้องกับแผนพัฒนาพื้นที่ในทุกระดับ ในลักษณะแผนเดียวหรือ One Plan รวมทั้งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติแผนระดับต่างๆ และตอบสนองความต้องการของประชาชนทบทวนเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดชัยนาท ยี่สิบ ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงจังหวัด พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ฉบับทบทวน กิจกรรมในโครงการประกอบไปด้วย หนึ่ง การบรรยายหัวข้อ การจัดทำเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดชัยนาท ยี่สิบ ปีนะคะ สอง การบรรยายในหัวข้อแผนพัฒนาจังหวัด ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ และแผนพัฒนาพื้นที่ทุกระดับในลักษณะ
ประชาสังคม ภาคประชาชนนะครับ แล้วก็ทางรู้สึกอปทมาด้วยใช่ไหม แผนจังหวัด แผนกลุ่มจังหวัดนะครับ ไปสู่แผนภาค ถ้ามันทำอย่างนี้ได้เนี่ย ยุทธศาสตร์ทุกอย่างทำสำเร็จหมด แต่ที่ผ่านมาปัจจุบันมันเกิดช่องโหว่ระหว่างแผนของอปทกับจังหวัด แม้ว่าเขาจะเอาแผนจังหวัดเป็นตัวตั้งแหละ แต่สุดท้ายอาจจะไม่ตอบโจทย์ความต้องการจริงๆที่จะพัฒนาไป แล้วก็แผนพัฒนาจังหวัด มันเป็นจริงอย่างนั้นหรือเปล่า เป้ามันชัดไหมสำคัญที่สุดคือเป้ามันชัดเกิดจากอะไร เกิดจากมโนก็ได้ เพราะว่าเป็นอย่างนั้น สอง เราคิดว่าไม่มีน้ำเราทำไงครับ หาโครงการไปใส่เลย อ้าว น้ำมันพอนี่ มโนนะครับ ในการทำแผนเนี่ยต้องไม่มโน ผมไม่อยากให้เราคิดไปถึงว่าเราไปเหยียบดาวอังคารแล้วว่าผมชอบใช้คำนี้ เกือบไม่สำเร็จ ไม่รู้ จังหวัดมีความคืบหน้าก้าวหน้าอะไรหรือเปล่า ไม่รู้ นั่นคือข้อเสียของการติดตามประเมิน
เราโน้ตเอาไว้ก็คือหนึ่งเนี่ยนะฮะเมื่อเช้าท่านผู้ว่าก็ถามนะเหมือนที่ผมถามก็คือว่าสร้างสรรค์เนี่ยคืออะไรนะฮะในเรื่องเมืองเมืองวัฒนธรรมสร้างการแปรรูปกับอุตสาหกรรมอาจมีข้อจำกัดไหมนะครับหรือใช้คำว่าอะไรเป็นเกษตรมูลถึงบริการของรัฐแล้วก็สุขภาพนะฮะยังไม่จบนะครับตรงนี้ฮะอ่ะนะฮะเอ่อเพิ่มนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออะไรนะลดการเผาใช่ไหมฮะมีประเด็นอะไรไหมครับที่ท่านคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นสำหรับการปรับตัวเป้าหมายของท่านอีก
เสียงสั่นเหมือนหนาวนะครับ
ฮะหนาวเหมือนกันฮะแอร์เย็นมากเลยฮะ
นั่งตัวกับแอร์แอร์พอดีเลยครับขออนุญาตนี้ครับกับตัวนี้เลยครับคือเกษตรกรปลูกแล้วสามารถได้ราคาตามที่เราต้องการ เราทำสามตัวนี้แรกคือเรื่องประกันคุณภาพ เช่นว่าเราต้องการไม่ให้มีทราย